ไปทางนี้จะออกบ่อเกลือทุกคน ไปเส้นนี้นี่นี่นี่อยู่เทิงบ้านเขาเจ้านี่เนาะ ใส่ย่างย่างเนาะใส่เท้าย่างใส่ย่างด้วยเท้าไปไปเรื่อยๆข้ามจากนนภูไปเส้นที่ฮอต
โอ้หลายผู้เลย
หลายภูอยู่ แต่ว่ามือหนึ่งฮอตเนาะ
มือนึงก็ฮอดแล้ว
คันสมมติว่าไปได้นอนทางบ่
บ่
บ่นอนเนาะไปกลับก็ได้
ได้
อ๋อ นี่เขาจะย่างไปทางนี้เนาะไปไทยเนาะติดกับบ่อเกลือทางนี้นะทุกคน
เจ็ดโมงอยู่บ้านนี้ก็ ฮอดห้าโมงก็ฮอดนะ
สามโมงก็ฮอตแล้วอู้ออกแต่เช้า
กันบ่มีเฮ็ดหยังตามทางหั่นฮอดแหละสามโมงก็ฮอดแหละ
สิบสองโมงก็ฮอดแล้วถ้า
ๆแล้วทางดีบ่
บ่ดีดีก็ดีบ่ดีก็บ่ดีมี
อ๋อ
ทาง
ไปโทรหาบ้าน
<laughs>
บติม
ซื้อบ่เต็ม
บติม
มาติมอ๋อ
บติมบติมจุ
<laughs> ติมจุ <laughs>
บติม
ติมจุ
บติม
ติมละละ บ่ติมเนาะ <laughs> โอ้แต่มวนเนาะ นี่โซนทางลุ่ม แล้วเห็นวิวข้างๆนี่ได้อย่างจะแจ้งเลยดู เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเราเขาเนาะเมื่อกี้นี่ทุกคน เขาเจ้าสวยกันเฮ็ดเราเขา
ไปได้หวานไปได้หวาน
อย่าดีนะ
เรื่องเอ้ย
<laughs>
อ้าวฝ่ายเปลี่ยนแล้ว
โอ้ตัวจะเป็นเส้นทางเส้นทางเส้นนี้เขาจะไป จอดออก ไทยเลยทุกคน เส้นนี้นะ ก่อนหน้าให้เขาเจ้าขึ้นไปเนาะ ไปข้ามไปใกล้บ่สิฮอดไทยไปเบิ่งนี้นะ ไปนี้ไปได้เนาะ อ๋อ เส้นนี้ไปไปไทยได้ทุกคน ติดกับบ้านใดอยู่ไทยเบื้องนี้นะ บ้านได้
คนหรือคนเมืองไทยนะ สำคูณ
สำคูณ
อืม
จะอันจังหวัดเอออำเภออันอำเภอยัง
เอ่อจังหวัดจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านแต่แต่อำเภอยังอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอบ่อเกลือ
เออบ่อเกลืออยู่ทางนี้อ๋อ ไปทางนี้จะออกบ่อเกลือทุกคน ไปเส้นนี้นี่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 อยู่เทิงบ้านเขาเจ้านี่เนาะ ใส่ย่างย่างเนาะใส่เท้าย่างใส่ย่างด้วยเท้าไปไปเรื่อยๆข้ามจากโนนภูไปเสียสิฮอด
โอ้หลายผู้เลย
หลายภูอยู่ แต่ว่ามื้อหนึงฮอดเนาะ
มื้อนึงก็ฮอดแล้ว
อ๋อคันสมมุติว่าไปได้นอนทางบ่
บ่
บ่นอนเนาะไปกลับก็ได้
ได้
อ๋อ นี่เขาจะย่างไปทางนี้เนาะไปไทยเนาะติดกับบ่อเกลือทางนี้นะทุกคน
เจ็ดโมงอยู่บ้านนี้ก็ ฮอดสามโมงก็ฮอดนะ
สามโมงก็ฮอดแล้ว
เออ
อู้ออกแต่เช้า
กันบ่มีเฮ็ดหยังตามทางหั่นฮอดแหละสามโมงก็ฮอดแหละ
สิบสองโมงก็ฮอดแล้วถ้า
ๆแล้วทางดีบ่
บ่ดีดีก็ดีดีก็ดีมี
อ๋อ
ทาง
ไปโทรหาบ้าน
<laughs> ย่างไปธรรมดาแล้วทุกคนย่างไปออกแต่ที่แต่เช้าไปฮอดพุ่นประมาณสามโมงว่าซั่นสามโมงแลงบ่ ซับ
เออ
อู้ งอเนาะซะสิฮอด
สามสามโมงไปนึงน่ะ
อ๋อ
สิได้ฮอดแล้ว
บักเดือย เตรียมค่ายบักเดือยได้ไล่บ่
ดีบ่ ดีบ่
ดีเลาะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงามโพด
ฟาดเหมิด
อืมเดี๋ยว
ได้สี่สิบไป
เดือยครับ ที่สิไปเป่า
อืมเบิ่งเรื่องเฮือนนี่น่ะ
ได้ ได้ค่ายจักร้อยแล้ว
หมอ
ได้เงินได้เงินจากแสนแล้ว
บ่ทัน
บ่ทันได้ค่ายเทื่อ
อืม
อ๋อกำลังสิเอาออกเนาะ
ว่าท่านเก็บอยู่เฮือน ทางนอกกัน
อันนี้เก็บสิเอาไปค่ายติ
อืม
ใครมา
อยู่ในมันก็มี
ยังอยู่เฮือนนี่แหละเบิ่ง
อ๋อ นี่เขาจะมาเอาอยู่ข้างล่างดิเก็บเอาออกไปค่ายน่ะ
บ่ย้านรถบ่พอนะ
โอ
ไป้ถ่ายอยู่พุ่นอีกอะอืมหลาย
มันหลายโพดเนาะ มื้ออื่น
มื้ออื่นค่อยถ่าย
ช่วงนี้เขาจะมาเอาทุกมื้อเนี่ย เขาจะเขาจะแปลงทางมาแล้วเด้ ปีหน้าเฮ็ดอีกบ่
เฮ็ด
เฮ็ดเนาะ
สิบห้าพัน
ปีหน้าน่ะ
เอ๊ะ
เอาบ่ฮู้นำเจ้าของบริษัทแหละ
อันไอ้นี่โอ้เฮ็ดแท้เฮ็ดว่าทุกยากแทงว่า
เออ
มีที่หกพันซื่อๆโอ้หกพันปลูกแหละ
อาลี่ซื้อน่ะ อาลี่ซื้อเนาะ
บ่ลองปลูกเออ
โอ้ยหกพันก็ยังดีอยู่อย่าให้มันลงฮอดห้าพัน
ดีนึงฟาด
ฮอดห้าพันแล้วยุ่งยาก
นึงฟาดนึงเวียนเออ
โอ้พี่อยู่ไหนพี่ก็มีทุกคน
มันยากลื่นเข้าเฮ็ดเลย
อืม ปีกายนี่แปดเนาะ
จำ เบิ่งตาผู้ใดก็มันดำหมด กันผู้หน้าบ่ดีก็มันดำคนผู้หน้าดีก็บ่ดำ ของข้อยนี่บ่ดำแหละ
<laughs> ดำแล้วเด้เนาะ
บ่
<laughs> ปีกายนี่แปดพันแม่นบ่ ปีนี้หกพัน
ประมาณสิบห้าสิบห้าลองเดี๋ยว ค่อยที่ปลูกมันห้าหกมัด
อืม เบิ่งตัวจริงบริษัทเขาจะซื้อราคาได้หึปีหน้านี่ มันก็บ่แน่นอน
อ่า เราอยู่
แต่สิบพันสิบเอ็ดสิบสองพันก็
เราอยู่นะ
บ่หมดแหละ
อืม
นะ นะ
<laughs> คันค่านี่ได้แบกไปส่งอยู่หนทางมันบ่ เมื่อยตาง <laughs> ต้องได้แบกไปส่งอยู่หนทางกันนะทุกคนเพราะว่ารถมาฮอดหัน
โอ้ย
ต้องแบกออกจากเฮือนไผเฮือนเราไปไปหัน เพราะว่าการมาเมื่อกี้นี่กองแลนสปลาบอยู่แคมทางหัน มื้อนี้ยานบ่หมดหรอกเนาะ อยู่แถวแปะอันนั้นมันก็ยังมีอยู่
มีไล่ทางรถ
นี่นี่ของปลูกแล้วล่ะแหละ อยู่ไหนหันของใครล่ะ
อืมสิปลูกจากเป๋าปีหน้า
สามสิบปลายก็ว่า
ว้าวสามสิบปลายเป่าอีปลูกร้อน
ไอ้เงินไอ้อีนี่
อะไรมันเธอเลย
เออมาเป่าเป่าไป
เออเออ เป่าปลายซ่องเป่าเลยนะพอดีอืม
แพะชี้กะลง
อืม
ชี้กะลงก็มาเป่า
ประมาณนั้นแหละ แล้วให้แล้วหน้าแล้วเนาะพากันอยู่บ้านไร่แล้วเนาะ
แนวซื้อเอาปูกันก็กะลงนึงเงินนึงกะลงนึงเงินนึงโกะนึงนึงขนาดนึงก็ได้มัดนึงถึงได้ปลูก
อืม
ก็ได้เนี่ยคง ไข่เอานั่นนะ
อืม
เอาคอนำลูก ขนาดชงขนาดกะลงนึงเจ้าปันน้ำแม่
อืม หากระปุกปีกายนี่ปีปีกายกับปีนี้เนาะ สองปีแล้วมันมาปลูกน่ะ
น้องจะปีหนึ่งปลูก
เออหากระปุกปีนี้นี่
อืม
เป็นรายได้เนาะทุกคนนอกจากเขาก็มีแต่บักเดือยเนาะแห้วๆนี่เนาะ ปลูกกันอื่นบ่ได้เนาะเผือกก็บ่มีในบ้านเราบ่มีไร่เนาะ
บางคนบางครอบครัวก็ปลูกหลายปีแล้วสองสามปีแหละ
อืม แล้วก็แคมฮอดยามแคมอ่ะเดือนหน้าเดือนในหมดเลยแคมก็ได้
แค่โลนึงเท่าไหร่
มันบ่ฮู้เทื่อค่อยก็ได้เขายังยังบ่ซื้อเทื่อเด้มันบ่ออกเทื่อ อือ
โลนึงสิบสิบห้าพัน
แคมน่ะ มันดีโอ้คันฮอตโลสิบห้าพัน
กวน กวนเอาได้ สักพัน
เอาค่อยบ่ได้ซื้อค่อย <laughs>
ไฟอะไรกวนไฟ
อืม
คนคงเที่ยงเอา
คนกองเที่ยง
เออมาเลย
โอ้ แถวนี้อาลีบ่ซื้อ
อันนั้นเฮาก็ได้ไล่เจอกันหน่อย จิบเจ้าเงากับกันหน่อย บอกกันแล้ว
<laughs>
เกิดเมืองเมา
รอต่อก่อนรอเบิ่งเบิ่งเฮือนลุมพี่ก่อน เอานั้นใส่ไปเฮ็ดหยัง กลางไว้ละลาซื่อๆติ มุงหั่นน่ะ <laughs> เพิ่น เพิ่นเอามุงกลางเฮิงต้นมะม่วง อู้เฮือนงามเนาะ เฮือนงามคัก สีประจำใจนะ อันนี้อาจจะเป็นเป่าแฮนะทุกคน แฮ มาจากน้ำเมื่อกี้นี่นะน้ำเบาที่ไกลมาเมื่อกี้เอาเก็บพวกเฮือนได้นี่เนาะ จะจะจ้างกันตังมาบ่เนี่ย เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีทรายเลยเนาะมันอยู่ไกลทุกคน เขาจะปลูกเฮือนเขาจะเอาใส่อาศัยแฮธรรมชาตินี่เนาะเป็นแฮเป็นหิน โอ้ เฮือนงามเนาะ หลังบักใหญ่ๆ ให้หยัง ตักเขา โอ้คนตักเขา
ซา
ตักซา ซาซาแปลว่าเขาทุกคน <laughs>
สุดอาเต
ได้ไล่บ่ ได้จักได้จักร้อยเป๋าปีเนี่ย
สิบ
เจ็ดสิบแล้วมาแล้ว อ๋อ เจ็ดสิบเป๋าทุกคน เขาให้เนาะ บักเดือยได้ได้ไล่บ่
ปอนสิไปเป้า
สิปลายเป๋า
ไอ้ตันคือ
ปีหน้าบุกไล่ๆมาเฮือราคาดีปีหน้านะ
อืม มานาน
หืม
มานานมาเลย
มานามาโล
อืม <laughs>
<laughs> ภาษาลาวแม่บ่เข้าใจเนาะ <laughs> เต็มเล้าเลยบ่เขานี่ บ่เต็มดีเนาะ
พอเต็ม
อืม นี่ผมตักเขาทุกคนนั่งตักเขาแล้วมาแล้วเนาะ แล้วมาแล้วให้ อืม นี่เงินเพิ่น นี่ดิน ดินบล็อกนี่ก็เฮ็ดจากแห่ น้ำห้วยหั่นเนาะ นี่ เก็บสิพวกเฮือนใหม่ได้นี่ ปีกนี้คือปีกโนนภูโนนหนึ่งทุกคนนะเป็นภูมาแล้วก็จะก็มาปลุกเฮือน แล้วปีกตัว อี พี ผ่านมาไปเฮกลงไปทุนก็เป็นปีกหนึ่งเนาะ แต่ว่าอยู่เทิงมันก็จะเป็น โนนภูลงมาเลยมีแต่เส้นทางตัดเนาะนอกนั้นก็เป็นปีกลงมาอาศัยอยู่นำ เนินภูเนาะ โอ้ลงไปลุมอีเติมซ่องซ้ำล่างอ่ะ ช่วงนี้หนาวเนาะเพิ่นกำลัง เพิ่นก็กะเกียมเอาผ้าห่มผ้าเสื้อมาตากแดด ขาเสื้อแดแล้วก็ ให้ได้ผ้าอุ่นขึ้นนะทุกคน บ้านนี้ปรากฏเห็นก็จะปล่อยหมู่ ให้อีนาปองช่วย นายมีอีนา ป้า ซื้ออีนาเด้อ <laughs>
อยู่บติม
ซื้อบ่เต็ม
บติม
มาติม อ๋อ
อติมอติมจุ
ติมจุ
บติม
ติมจุ
บติม
ติมละละ บ่ติมเนาะ
ลูกติมเจ็บเอ็มนะ
รวมกันมาซักเครื่องอยู่กอกนั้นหลายคนเลยทุกคน
มันเจ็บแอมไหม อันนี้เจ็บเอ็ม
ลมพัดวีมาก็จะดังป้งป้งป้งตัวนี้นะ เบิ่งซาน้อยสักเครื่องทุกคน มีหางซาน้อยเศร้าแก่เนาะ <laughs> โอ้แต่มวนเนาะ ก๊อกแห่นก๊อกไม่ก๊อกตัวหนึ่งอยู่เทิงหันเนาะ แล้วก็ก๊อกหนึ่งก็อยู่นี่นี่ เขาเจ้าก็เลยมาซักเครื่องบริเวณเดียวกันนะทุกคน เขาเจ้าวิธีเขาเจ้าฟาดอะปัวปัว ทางลมของอะไรมันยองเอาเนาะ เออนี่ยองก็มีเนาะ <laughs> โอ้อุ้มน้องแพรเซ้ยเนาะ <laughs> บรรยากาศดีนะทุกคน แค่ทุกคนประเทศจะยางขึ้นไปถึงคนนั้นเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ต่อไปเลยทุกคนนะ